ล่าสุดนะครับมีมุมมองที่แตกต่างกันจากฝั่งของ JP Morgan ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยรายงานข่าวกันไปเราบอกว่ามีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณมาโคโคลาโนวิชซึ่งเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์นะครับจากทางฝั่ง JP Morgan เขาเคยออกมาพูดเตือนครับบอกว่าตอนนี้ให้ระมัดระวังหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐหน่อยนะครับเพราะว่ามูลค่าเนี่ยมันเดินหน้าปรับตัวสูงขึ้นไปแล้วแล้วก็มีความเสี่ยงที่หุ้นต่างๆเหล่านี้จะปรับตัวลดลงมาอย่างไรก็ตามนะครับใน JP Morgan เองตอนนี้ก็เสียงแตกครับเสียงไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าในขณะที่หัวหน้านักวิเคราะห์นะครับออกมาเตือนว่ามูลค่ามันแพงไปแล้วนะแต่ ในฝั่งของ Trader ครับยังคงออกมาชี้แจงให้คำแนะนำนะครับในการเข้าไปซื้อหุ้นของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่าเขามีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างไรและทำไม การพูดคุยกันในรอบนี้เนี่ยมันถึงไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทำไมมุมมองมันถึงขัดกันนะครับก็สรุปไล่เรียงแบบนี้นะครับ โดยก่อนหน้านี้ครับคุณโคลาโนวิกเนี่ยเคยออกมาเตือนนะครับบอกว่า จากการประกาศผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีสหรัฐเนี่ย ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับว่าตอนนี้มูลค่าของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเริ่มตึงตัวแล้วและเขาก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าหากว่า ปัจจัยไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดหวังไม่มีการลดดอกเบี้ยนะครับ จะเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้หุ้นในกลุ่ม Big Tech ที่ซื้อขายกันอยู่ในระดับพรีเมียมตอนนี้ราคาปรับตัวลงมาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเตือนนะครับให้ระมัดระวังหน่อยระมัดระวังการปรับตัวลงมาเตือนเงินเฟ้อที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นเตือนความขัดแย้งที่จะมีเข้ามานะครับระหว่างสหรัฐกับจีนแล้วก็เรื่องของนโยบายเฟดที่ไม่เป็นไปตามคาดจะทำให้หุ้นในกลุ่มเทคยักษ์ใหญ่ปรับตัวลดลงมา อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเนี่ยก็มี บทวิเคราะห์ออกมาจากทางฝั่งของโต๊ะเทรดครับทางฝั่ง Trader เนี่ย ที่นำโดยคุณแอนดรูว์ไทเลอร์นะครับเขาเป็นหัวหน้าของ ยู เอส Market Intelligence ครับ ออกมาให้คำแนะนำ ที่สวนทางกันนะครับเขาก็บอกว่ามุมมองตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นเอ่อ tactical bullish อยู่นะครับแล้วก็ยังคงมองว่า ยังเห็นแนวโน้มโมเมนตัมเติบโตได้ดีของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับนำมาโดยหุ้นในกลุ่ม Mega Cap ที่ผลประกอบการยังคงเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสที่จะเชื่อนะครับว่าดัชนี S and P ห้าร้อย ยังคงเติบโตต่อไปได้ซึ่งมุมมองนี้มันเป็นมุมมองที่สวนทางกันนะครับ แล้วก็มุมมองของนักวิเคราะห์ที่ออกมาใน House เดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็มักจะไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดก็เลย งงๆเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจะตัดสินใจยังไงดีอีกฝั่งนึงก็บอกว่าให้ระวังอีกฝั่งนึงก็บอกว่ายังซื้อได้นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ายังซื้อได้นะครับ
ตลาดก็เลย
ตลาดก็เลย
เริ่มเริ่มจะงงๆเดี๋ยวเรามาสรุป
เริ่มเริ่ม
มุมมองกันหน่อยแล้วกันครับว่าไอ้คำแนะนำหรือว่ามุมมองที่มันแตกต่างกันตรงนี้เนี่ยแล้วเราควรจะเชื่อใครดีหุ้นสหรัฐยังเติบโตไปได้ต่อไหมหรือว่า เอ่อเราควรจะระมัดระวังจากผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวพาพี่หยงไปดูหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ย มุมมองของตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับสะท้อนผ่านดัชนี S and P ห้าร้อยครับส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ในตลาดนะครับมองว่าดัชนี S and P ห้าร้อยเนี่ย เป้าหมายปลายปีนี้ครับ target จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย จุด ซึ่งระดับณปัจจุบันตอนนี้นะครับดัชนี S and P ห้าร้อย ราคาเนี่ยก็พุ่งทะลุไปแล้วครับปัจจุบันอยู่ที่ ส สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จุดฮะก็คือเกินเป้าที่ตลาดหวังไว้แล้วนะครับ อันนี้คือผ่านมาไม่ถึงสองเดือนเพิ่งจะเข้าสู่เดือนที่สองเองเนี่ย S and P ห้าร้อย พุ่งทะลุเป้าหมายของนักวิเคราะห์ไปแล้ว ก็มีสองทางครับ ก็คือดัชนีจะปรับลงมาให้ใกล้กับเป้าหมายของนักวิเคราะห์กับสองคือ เอ่อ นักวิเคราะห์จะปรับเป้าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเราก็เห็นโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองหน้านะครับ
อืม
นักวิเคราะห์ก็ปรับเป้าขึ้นได้
ครับ
ปรับขึ้นได้ก็ปรับลงได้เหมือนกันครับ
ครับครับฉะนั้นก็ในมุมนี้นะครับ JP Morgan ตอนนี้ไอ้ target ของเขาเนี่ยก็มาจากคุณคุณมาโคโคลาโนวิกนะครับก็เป็นเหมือน strategist ใหญ่อะนะครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทางเป้าทางการ สี่พันสองร้อย ก็มาจากเขานะครับแต่ว่า ข่าวเนี้ยผมว่าก็น่าสนใจเพราะว่า ก็จะเห็นว่าในธนาคารระดับโลกนะมันองค์กรมันใหญ่แล้วก็จะมีโต๊ะที่เรียกว่าทีมนักวิเคราะห์นักกลยุทธ์กับที่เป็นโต๊ะเทรด trader ซึ่งผมคิดว่าคนถ้าคนเป็นโต๊ะเทรดก็เข้าใจได้ดีว่าคือมุมมองคนละแบบกันนะครับแล้วก็ เขาว่าเทรดนักวิเคราะห์ก็คือทำการวิเคราะห์ให้ภาพกลยุทธ์คนเทรดคือคนที่ทำการจับ flow ซื้อขายจริง trading อาจจะเป็นเงินของธนาคารหรือเป็นเงินของลูกค้าก็ตามนะก็จะมีมุมมองหรือ intelligence ที่แตกต่างกันซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเป็นเรียกว่าความสวยงามของในวงการนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเอ่อต้องเข้าใจว่าเอ่อทั้งสองคนเนี่ยเนี่ยฮะแบบสองสองท่านเนี่ยนะครับทั้งคุณแอนดรูเทเลอร์คุณมาโคเนี่ยเขาเขาหน้าที่และเวทีกรอบเวลาทำงานเขาจะแตกต่างกันแต่ก็ต้องยอมรับว่ารอบนี้คุณมาโคค่อนข้างเอ่อเรียกว่าฉีกไปในทางขาขา bear นะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะผิดทางนะแต่ผมคิดว่าเวลาเขาให้ target กันเขาให้เป็น year end นะครับเขาก็แต่ละคนก็จะมองไปว่าอีกสองสองเดือนข้างหน้าเป็นอย่างไรก็ยังตอบกันกันชัดๆไม่ได้ว่าเอ๊ะนี่ผิดจริงๆหรือถูกนะครับ
ครับ ครับ เวลาแบบนี้ครับพี่หยง ถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ย เวลาที่เราเห็นมุมมองนักวิเคราะห์แตกต่างกัน
อืม
เราจะเลือกเชื่อใครดีครับ มันมีวิธีคิดไหมครับว่าควรจะตัดสินใจยังไงครับ
ถ้าผมเชื่อผมส่วนใหญ่นะถ้าผมส่วนใหญ่ผมไม่ดู result ผมดูเหตุผลก็คือดูว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงคิดแบบนี้เพราะว่าจริงๆแบบที่
ครับ
result ก็คือว่า result ก็คือ year end target ที่คุณปั๊บบอกมันปรับขึ้นปรับลงกันตลอดนะครับ
ครับ อืม ครับ ก็ เอ่อ หลักๆเนี่ยผมคิดว่าตลาดในฝั่งของนักวิเคราะห์นะครับ เขามองต่างกันน่าจะเป็นเรื่องของผลประกอบการเนี่ยนะครับ คือบางคนก็บอกว่า เอ่อ ผลประกอบการเนี่ยมันขึ้นมาสูงแล้วนะครับ แต่ก็ เอ่อ เป็นไปได้ว่าผลประกอบการมันจะเติบโตต่อไปได้อีก อ่า อย่างไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับว่าหุ้นที่ประกาศงบออกมาเนี่ย
อืม
ถ้าตัวไหนงบออกมาดีมากๆนะครับ ก็มีโอกาสที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะปรับประมาณการขึ้นไปอีก เราก็จะทำให้ราคาหุ้นเดินหน้าปรับตัวขึ้นไปด้วย Microsoft คือตัวอย่างที่ดีครับ
ใช่
หลังจากที่ประกาศงบออกมานะครับ ราคาหุ้นก็ตอบรับบวกขึ้นไปได้ แล้วก็ นักวิเคราะห์ก็มีการปรับประมาณการเพิ่มมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง Meta เอง Amazon เอง งบออกมาดีนะครับ ตลาดก็ให้พรีเมียมเพิ่มมากขึ้นอีก กลับกันครับ ฝั่งที่ bear เนี่ยเขาก็บอกว่าเออตอนนี้มันแพงแล้ว ถ้างบออกมาตามคาดหรือต่ำกว่าคาดเนี่ยมีโอกาสที่หุ้นจะปรับตัวลงมา ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่างหุ้นของ Apple อย่างหุ้นของ เอ่อ Tesla นะครับ ตอนนี้ Tesla ก็ยังเดินหน้าปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อันนี้เป็นเอ่อกลุ่ม Big Seven นะครับ Magnificent Seven เจ็ดนางฟ้าที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเทรดกันในค่าพรีเมียมนี่สูงมากๆนะครับ สูงมากๆ
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตด้วย แล้วก็เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของ S&P ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ Estimate พี อี อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่ เท่านะครับพี่หยง ก็
อืมเทียบกับเอสแอนด์พี
สามสิบสี่เท่านี่
ห้าร้อย
อ่ะ
เอสแอนด์พีห้าร้อย
ผมไม่แน่ใจครับ
ก็ประมาณประมาณ
ครับ
ยี่สิบ สิบ ปลายๆอะครับ ฉะนั้นก็ สามสิบสี่ นี่ก็ถือว่าก็พรีเมียมก็คือจากค่าเฉลี่ยนะ ประมาณกลมๆนะยี่สิบ
ครับ
นะครับ ไปที่ สามสิบสี่ ก็ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ แต่ว่าฉะนั้นมันต้องไปแบบที่คุณปั๊บบอกอะว่ามันต้องมาพร้อมกับการออกประกาศงบที่อย่างน้อยนะ ต้องอย่าต่ำคาดนะครับ หรือให้ดีต้องบีทคาดถึงจะไปต่อได้เรื่อยๆครับ
ครับก็อันนี้คือหุ้นยักษ์ใหญ่ของโลกนี่ พี อี เทรดกันประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านะครับ ก็เปรียบเทียบกับหุ้นไทยนี่หุ้นหุ้นนี้อาจจะดูถูกมากกว่านะครับ ครับ
<laughs> ครับ
อ่ะอ่ะไปดู valuation ของ Apple กันหน่อยฮะเอาไปดูสองตัวใหญ่นะครับ คือ Apple กับ Microsoft นะครับ
ครับ ก็เมื่อกี้มีบางท่านถามขึ้นมา Apple นะครับ Apple ตอนนี้ก็เป็นลักษณะของ เอ่อ พี อี ที่มัน ยี่สิบเจ็ด เท่านะครับ ถามว่า ยี่สิบเจ็ด เท่าระดับ
อืม
สูงมากไหมตึงไหม
ครับ
ที่พีคเนี่ยคือประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ดเอ่อ
ครับ
สามสิบสอง เท่านะครับ ก็ระยะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูง แต่ว่าไม่ได้ตึงที่สุดนะครับ แต่ว่าดูลักษณะการปรับประมาณการก็ยังไม่ได้มีการปรับประมาณการลงอย่างมีนัยยะนะครับ
ครับ
แม้งบจะออกมาไม่ถึงกับแรงมากนะครับ
ครับ ครับทางทาง Clubhouse แจ้งว่าในเอ่อพี่หยงเสียงใน
อ๋อ หลุดเหรอครับ
Clubhouse นี่เสียงอาจจะเบาหรือเสียงอาจจะหลุดไปนะครับก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองปรับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมระหว่างที่รอนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อมองหุ้นจีนครับมาคอมเมนต์เรื่องหุ้นจีนกันก็บอกว่า
เออมองหุ้นจีนครับมาคอมเมนต์เรื่องหุ้นจีนกันก็บอกว่า
เอ่อหุ้นจีนตอนนี้เนี่ยลุ้นว่าจะกลับมานะครับผมบอกว่าบางคนอาจจะขาดทุนกันประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีคุณผู้ชมพิมพ์บอกว่าขาดทุนหุ้นจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เอาใจช่วยนะครับหวังว่ารอบนี้จะกลับมาแล้วก็เอ่อมีบางคนก็เชื่อว่ารอบนี้หุ้นจีนจะกลับขึ้นมาก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยเอ่ออยากจะเห็นหุ้นจีนปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ
อืม
พี่หยงลองพูดในในในขับเมาส์หน่อยว่าได้ยินเสียงกลับมาชัดเจนหรือยังนะครับ
ครับ มาหรือยังครับ มาหรือยังครับ
น่าจะกลับมาแล้วนะครับ
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวไปดูต่อไปดูที่มุมมองของนักวิเคราะห์ต่อหุ้น Apple บ้างนะครับตอนนี้เนี่ยปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยดอลลาร์นะครับเป้าหมายเอ่ออยู่ใกล้ๆกันเลยฮะสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับสองร้อยก็อัพไซด์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคำแนะนำส่วนใหญ่สามสิบสี่ไร่คำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ที่บอกไปคือหุ้นของ Microsoft เนี่ยครับที่บอกว่าพองบออกมาดีตลาดก็ให้ค่าพรีเมียมเพิ่มนะครับ พี อี ก็ปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับเดี๋ยวชวนพี่หยงไปดู Microsoft หน่อยครับ
ครับ ก็ Microsoft นะนะครับ ก็เป็นลักษณะของ พรีเมียมขึ้นไปอีกนะถ้าเทียบจาก Apple นะครับแต่ว่า สามสิบสอง เท่านะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า เอส ดี คือเทียบกับ สิบ ปีย้อนหลังนะครับแต่จะเห็นว่ารูปตรงกลางนะมันมีการปรับประมาณการขึ้นนะครับเราดูเส้นสีฟ้าสีดำตรงกลางเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดไว้มันมีการค่อยๆขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะฉะนั้นภาพแบบนี้เขาจะเรียกว่าดันโดย earning momentum นะครับคือ price momentum จะมาเนี่ย earning momentum ถ้ามาด้วยมันก็จะ support ในเชิงพื้นฐานกัน นะครับส่วน valuation เนี่ยมันไม่ค่อยมีไม่ถึงกับมีผลระยะสั้นแต่ว่าอย่าให้ผิดทางหรือ disappoint นะครับมันก็จะไป valuation ก็จะเริ่มแบบเริ่มมีเหตุเริ่มมีเริ่มมีผลละนะครับ
ครับอ่ะอันนี้เป็น คำแนะนำนะครับหกสิบรายให้คำแนะนำซื้อไม่มีใครให้คำแนะนำขายเลยกับหุ้นของ Microsoft นะครับก็ แม้ว่าราคาจะปรับตัวขึ้นมาทำ all time high เนี่ย target price ก็ยังคงอยู่สูงกว่านะครับมี upside ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จากระดับในปัจจุบันครับ